สวัสดีค่ะ Good morning. Writing fraction การเขียนเศษส่วน เช่น We've finished almost a two-thirds of it. ฉันทำเสร็จประมาณ2ใน3นะคะ เศษ2ส่วน3ก็คือ two thirds. What is 0.625 as fraction? จุด625เท่ากับเศษส่วนเท่าไหร่ It is 5/8. มันคือเศษ5ส่วน8 There an easier way of expressing 35 fifths. มีวิธีพูดที่ง่ายฟานะคะเศษ35ส่วน50 There is มีอยู่นะ It is 7 tenths. มันคือเศษ7ส่วน10 This what is equivalent to a 1/100 a second. นาฬิกาเรือนนี้เดินเที่ยงตรงถึงเศษ1ส่วนร้อยวินาที Thailand products about a third of the food it need. ประเทศไทยผลิตอาหารที่จำเป็น1ใน3เท่านั้นค่ะ1ใน3ส่วนนะคะก็การเขียนเศษส่วนนะคะ Writing fraction ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขสีมีทรัพย์ไม่เจ็บไข้ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.